สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะทางยุโรป อันนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วค่ะ ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะอากาศดีขนาดสดชื่น แดดออกมื้อนี้ มา เหมือนเดิมค่ะ คลิปประจำบ้าน พ้อกันก็กินกาแฟเนาะค่ะเนาะกาแฟดำหอมๆค่ะ ชื่นใจชื่นใจค่ะ <laughs> ส่วนดอกไม้บานนะคะ สีชมพูอีกคนชอบก็ชอบเนาะค่ะเนาะ บานเหิงเนี่ยค่ะ ดอกไม้อันนี้ แต่พันบ่มีกลิ่นนะคะเนาะพันอันบาน บานแต่บ่มีกลิ่นเอ็ดไปเนาะค่ะเนาะ ตามนั้นความสุขแต่ละมื้อแต่ละวัน หัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสเสื้อกันเนาะค่ะเนาะ ไปแต่หน้าบูดหน้าบึงไหลก็บ่เอาเด้อค่ะ <laughs> ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ มื้อแฮปปี้ มื้อสดใส มื้ออันโศกเศร้า มื้ออันมีความสุขกะ ตามแต่อันวิถีแต่ละโมเมนต์ของชีวิตเนาะค่ะเนาะ ช่วงเวลาของแต่ละคนว่างั้นเถอะปะ ถ้าช่วงเดือเรามีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็เต้นใส่มันเลยค่ะ <laughs> อยากเอ็ดแต่ก็ลุยเลยค่ะ มา มัวแต่เว้าเอ่ยก็ได้พามากินกาแฟก่อน จิบกาแฟนำกันนะคะเด้อ กับเอ่ย Tutaphafan กาแฟดำหอมๆค่ะ ต้มเองทำเองค่ะ แต่ว่ากาแฟนะซื้อเข้ามานะคะมีแหงกันนะคะ ว่าเรื่องกาแฟแล้วก็มีเพื่อนถามมาอยู่ด้วยค่ะ และอัน ว่าอันกาแฟยี่ห้อเตอสินี่ค่ะแต่เอ้ยบ่ได้บอกดอกค่ะ เอ้ยพิมพ์บอกพันไปแล้วว่ายี่ห้อนี้เนาะค่ะ ซื้อได้นำอันตามซุปเปอร์มาร์เก็ต แต่ว่าบ่รู้ว่าทางเอเชียเพิ่นสิมีขายบ่ เอ้ยก็พิมพ์เพิ่นบอกบอกไปว่ายี่ห้อนี้ที่เฮากิน ก็ถ้าเพิ่นสนใจเนาะค่ะเนาะ มันมีหลายยี่ห้อเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็ทั้งดูแลอันป่าเนาะค่ะเนาะ ทั้งตะลือก็ว่ากันไปตามอันเทคนิคการขายค้าขายของเพิ่นว่างั้นเถอะปะ มันก็ธรรมชาติแล้วก็อันส่งเสริมการอันปลูกป่าว่างั้นเถอะปะ มันก็มีอยู่ค่ะ แต่ มันก็เป็นอัน มันก็ มันว่าเสลือกับโซมามันก็เป็นแบบหั้นหมดล่ะค่ะเนาะเพราะว่ากาแฟมันเป็น กาแฟนี่ปลูกก็มันแล้วแต่พันธุ์เนาะค่ะเนาะมีหลายพันธุ์ ห้าปีนี่ก็เก็บได้แล้วสามถึงห้าปีนี่ก็บางพันธุ์ก็เก็บได้แล้วเนาะค่ะเนาะถ้าเข้าไปศึกษาเบิ่งนะคะเนาะแต่เอ้ยบ่ได้ไปเป็นอันแบบนั้นค่ะเอ้ยอ่านผ่านๆตุ๊กตาพันกาแฟเลยที่อันนี้เอ้ยก็ดื่มมายาวนานแล้วค่ะมันมีหลายยี่ห้อที่เอ้ยดื่มนะคะ ดื่มมาหลายยี่ห้ออันยี่ห้อดังๆที่ว่าคน เพิ่นดังแล้วก็ราคาสูงเนาะค่ะเนาะก็ซื้อมากินก็ เป็นช่วงนึงค่ะก็จ่ายเงินไปเยอะ ว่ามันดูดีคุณภาพว่างั้นเถอะปะ แต่มาสรุปแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้เว้าจากใจจริงของเอ้ยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะเพราะเอ้ยก็เป็นนักดื่มกาแฟด้วยค่ะ ดื่มกาแฟในที่นี้คือบ่แม่นว่าไปอัน ทดสอบดื่มตามที่อื่นบ่ค่ะเป็นคอกาแฟเนี่ยค่ะคือว่ากินทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ มายาวนานเนาะเป็นกาแฟดำเนี่ยเอ้ยมาสังเกตนะคะพูด เว้าออกมาแล้วก็บ่ว่ากันเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ไปพาดพิงถึงผู้อื่นนะคะถ้าผู้เหลือค้าขายกาแฟก็อย่ามาว่าเอ้ยแต่ว่าอันนี้คือความจริงเนาะค่ะเนาะสำหรับเอ้ยว่า คือกันค่ะ คล้ายกัน อันยี่ห้อดังๆบางทีเฮาไปซื้อจ่ายพันแพงแพงเนาะค่ะเนาะว่าถ้าคิดเป็นนั้นเงินเหรียญไทยก็ หลายตังค์ว่างั้นเถอะไป บางทีอันถ้วยนึงนี่ก็ซื้อกับข้าวได้เป็นอัน อาทิตย์เนาะค่ะเนาะถ้าว่านำบ้านเฮาว่าอันนี้อันนี้ว่าจากหลักความจริงเนาะค่ะเนาะถ้าเปลี่ยนจากแปลจากเงินยูโรไปเป็นเงินไทยก็ได้ ก็บ่เห็นมีแต่เลยค่ะก็ธรรมดา ธรรมชาติก็คือรส หอมกลิ่นกาแฟ การปรุงของพันเนาะค่ะเนาะมันก็มีหมดเนาะค่ะเนาะบางยี่ห้อมันก็ใส่หั้นใส่นี้ไปก็ เฮาก็มาต้มแล้วก็เฮากะสัดส่วนถูกมันก็ได้ กลิ่นที่ว่าเฮาต้องการว่างั้นเถอะปะมันแล้วก็อีกอย่างนำกาแฟมันมีน้ำมันเนาะค่ะเนาะที่ว่าถ้าตอนเช้าๆดื่มกาแฟดำ มันสิขับอันนำลำไส้มันมีน้ำมันเคลือบ ทำให้เฮาระบบขับถ่ายมัน สะดวกขึ้นว่างั้นเถอะปะ อันนี้ตามที่อัน เอยอ่านมาแล้วก็เอยดื่มมายาวนานกาแฟดำแล้วค่ะบ่แม่นกาแฟอย่างอื่น กาแฟดำตามด้วยน้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะก็ช่วยทำให้ระบบ ลำไส้เฮาอันระบบขับถ่ายมันช่วยได้ถ้าคนมีปัญหา แต่ว่าถ้าดื่มดื่มเยอะก็บ่ดีค่ะก็เอาพอประมาณ อันเอาเว้าเรื่องกับยี่ห้อกาแฟเนาะค่ะเนาะอัน สำหรับเอยตุ๊กตาเนี่ยก็ว่าเอยก็แซมล่ะค่ะอันกินกาแฟนี่มีทั้งบดทั้งบ่บดเนาะค่ะเนาะ ทั้งกาแฟอัน ส่งละลายอันแบบกินกันเองอันที่ว่าเสิร์ฟน้ำร้อนน่ะตัวนี้ได้ทุกอย่างค่ะ กาแฟอัน ที่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันเป็นกาแฟที่อยู่น้ำกรึบเนาะค่ะเนาะที่ว่าคล้ายๆนมมันใส่นมที่ว่ามันใส่น้ำเครื่องอัดเครื่องเตอเนี่ยค่ะ แต่สำหรับเอยแล้วจริงๆแล้วกาแฟดำดีที่สุดค่ะกาแฟที่ต้มเองเนี่ยค่ะต้มธรรมดาเฮาหรือว่าชงธรรมดาเฮาก็แล้วแต่ความชอบเนาะเฮาเนาะ เอยว่าดีที่สุดแล้วก็อัน สำหรับร่างกายก็ดีต่อร่างกายนำค่ะเพราะมันบ่มีบ่ต้องไปเสิร์ฟน้ำตาลน้ำตาลนมหรือว่าน้ำตาลเทียมอันตรายอย่างที่เพิ่นค้าขายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคนมันค้าเพิ่นขายเพิ่นก็ต้องทำเทคนิคออกมาให้มันดูกินแล้วก็ให้คนเป็นที่ว่านิยมว่างั้นเถอะปะมันก็เป็นของธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ทำเพื่อต้องการเงินเนาะค่ะเนาะแม่นบ่ทำถ้าทำแล้วบ่มีเงินก็มันก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะถ้าทำแล้วบ่เปี้ยงป้างเพิ่นก็บ่คักแม่นบ่ค่ะแต่ว่าถ้าเพิ่นดังแล้วอยู่นำแบรนด์เนมแล้วก็มันก็อยู่ไปเป็นหลายศตวรรษเนาะค่ะเนาะพูดกันตรงๆแต่จริงๆแล้วสำหรับเอยนี้กาแฟดำเนี่ยค่ะดีที่สุดบ่ว่าจะเป็นยี่ห้อเลยค่ะอันเฮาชอบอ่อนแด่เฮาชอบอันแก่แด่เฮาชอบเปรี้ยวชอบแต่มันมีหมดเนาะค่ะเนาะยี่ห้อกาแฟก็แล้วแต่ความชอบถ้าเฮายี่ห้อหรือเฮาชอบแล้วเฮาถูกใจเฮาก็เอาไว้ซื้อซื้อไว้เนาะค่ะเนาะซื้อไว้แล้วก็ต่อๆกันมามันก็กินเป็นยาวนานว่างั้นเถอะไปก็บ่ได้ไปซื้อยี่ห้ออื่นค่ะเพราะว่ามันถูกใจยี่ห้อนี้อันที่ไปเสิร์ชตะเลอหลายๆหั่นเอ้ยเพิ่นว่ามันบ่เป็นตากินค่ะมันปรุงแต่งเยอะเนาะค่ะเนาะมันเลอะความอรรถรสของการอันกาแฟเนาะๆมันเลยบ่มีอันมันบ่มีรสมันเลยไปเป็นรสอื่นซะซิค่ะอรรถรสมันเลยเหี่ยไปค่ะแต่ว่าถ้าคนชอบกาแฟดื่มกาแฟดำนี่มันสิอรรถรสมันมีความเนาะแฟนเอ้ยในเอสเตอร์เปิดอันประตูลงรถมันมีความอันที่มันเป็นอันอรรถรสของกาแฟเนาะค่ะเนาะอยู่ในกาแฟดำนี้เด้อค่ะอ่ะจักเว้าเรื่องเตอคุยไปเต็กเด้อค่ะเอ้ยก็ได้เว้าเรื่องกาแฟเนาะค่ะเนาะการดื่มกาแฟเพราะฉะนั้นก็เอาที่เฮาชอบว่างั้นเถอะเอ้ยก็เว้าแบบนี้แหละค่ะแต่ถ้าถ้าคนมันชอบดื่มแบบผสมหันผสมนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คนดื่มเนาะค่ะเนาะตามใจคนดื่มตามใจคนทำค่ะการค้าขายมันก็เป็นธุรกิจแม่นบ่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นวิถีชีวิตธรรมดาแบบเอ้ยนี่กาแฟดำค่ะเอ้ยบ่ได้ไปอย่างอื่นบ่ได้เยอะบ่ได้มีเตอร์เซอร์เด้อค่ะดำจริงๆดำธรรมชาติเนี่ยค่ะ ดื่มแล้วก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะได้เม้าท์มอยอันคุยกับเพื่อนๆมื้อนี้เอ้ยก็ได้เฮ็ดงานเอ้ยเยอะอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ งานแต่ละที่ว่าเยอะนี่งานงานบ้านนี่แหละค่ะงานอันนะคัดอัน ผืนพรมค่ะ ผืนพรมนี่ก็ ทีแรกว่าน่ะเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะกับแฟน มันเป็นพรมเก่าดอกค่ะยี่สิบยี่สิบ ห้าปีละ ยี่สิบห้าปีแล้วค่ะเนี่ย ทีแรกเอ้ยว่าน่ะเปลี่ยนสีมันออกเหลืองๆเนาะค่ะแต่ว่ามันก็เข้ากับเฮือนเอ้ยเนาะค่ะเพราะว่าบ้านเรามันเป็นทรงสไตล์โบราณเนาะค่ะเนาะมันบ่แม่นทรงอัน สไตล์สมัยใหม่มันก็เลยเข้ากัน เมื่อวานนี้ก็เลย เบิ่งเอ้ยก็เลยว่าอ้อ แฟนก็ว่าโตน่ะเปลี่ยนนะเพราะว่าหั่น มันนั่งไปนั่งมาก็บ่เปลี่ยนดอกค่ะเอ้ยนำมาทำความสะอาด เพราะว่ามันเข้ากับบ้านเนาะค่ะเนาะไปซื้อของอันที่ว่ามัน ใหม่สุดมามันก็เก่าคือเก่าแม่นบ่คะอันนี้เพิ่นส่วนคุณภาพเพิ่นยังดีอยู่ค่ะแต่ว่าเฮาว่าความที่เฮาย่ำไปย่ำมามันเป็นผืนพรมนะคะบ่แม่นบ่แม่นผืนบ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นพื้นพรมนะคะเป็นผืนผืนที่ว่าเอ้ย เอ้ยเอารองอันโต๊ะอัน นั่งนำอันห้องรับแขกเอ้ย เจ้าน้องเอ้ยก็เลยเอ้ยก็เลยนึกว่าเออเอ้ยมื้อนี้เอ้ยอยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็นำมาคัด มันมีน้ำยาแล้วเอ้ยก็น่ะคัด คัดแล้วก็น่ะอัน ก็คัดแป้งนี่แหละค่ะคัดแป้งนี่แล้วก็ เอาน้ำอุ่นล้างเนาะล้างแบบเอาผ้าชุบสิค่ะ ก็ว่าน่ะทำ แฟนก็บอกว่าถ้าว่าตัวคัดแล้วมันมันก็สีมันก็สว่างขึ้นมันว่า มันเป็นสีเหลืองเข้มนะคะ ก็เลยมาเบิ่งสังเกตอยู่มันก็บ่ได้มีแต่เลือสึกหรอเนาะค่ะเนาะแต่ความที่เฮาคิดว่าเพิ่น นั่งไปนั่งมาแล้วบ่มีแต่เอ็ดเมื่อวานนี้ก็เหลียวเบิ่งวันนี้แล้วมาเออ บ่เอาใหม่ดอกค่ะเอ้ยก็นำมาเอ็ดให้มัน คัดอันเก่าเพื่อมันดูดีขึ้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันบ่ได้เฮาบ่ได้อัน อันแต่มันอยู่มานานว่างั้นเถอะไปแล้วมันก็เข้ากับบ้านพอดี <coughs> เอ้ยก็ไปเบิ่งหลายรอบแล้วเด้อค่ะอัน ผมผืนผมนี่ก็ จังว่าจังว่าอยู่คือมันคือเฮายัง คิดว่าตัวเองยังชอบผืนนี้อยู่ก็เลยถึงมันน่ะเก่าแต่ว่ามันก็ดูดีสิค่ะ วันนี้ก็หนักอันกินกาแฟแล้วเอ้ยก็น่ะไปคัดเด้อค่ะเนอะ เนอะน่ะบอกแฟนเธอซอยยกโต๊ะอัน ออกแล้วก็น่ะคัด แล้วก็ปล่อยมันไว้จักครึ่งมื้อก็แห้งพอดี อันนี้ก็เป็นอันงานอันดับแรกที่เอ้ยน่ะทำ หลังจากนั้นเอ้ยก็น่ะเก็บอันโรงอัน ห้องครัวน้อยเอ้ยเนี่ยค่ะ มันมันก็บ่รกดอกค่ะแต่ว่ามันของจักตะเลอตะลาเนาะค่ะเฮาเพิ่นไปอัน ทำงานกับแฟนอยู่เหลือแล้ว อันตะเลอก็ซกมกไว้สินะคะแต่ว่ามันก็ยังดูสะอาดอยู่แต่ว่าอันเหลือที่เอ้ยบ่เอาเอ้ยก็น่ะเก็บลงถังขยะ เพื่อมันนั้นโล่งตาเฮาค่ะคิดว่าแบบนี้ อันนี้เป็นงานอันที่สองเนาะค่ะอันที่สามนี่ก็คือนะ ซักผ้าค่ะ <laughs> ซักผ้านี่มัน มื้อวานนี่ก็ซักเลยค่ะมื้อนี้เพิ่น เห็นนำตะกร้ามันอันนั้นก็น่าเอาไปอัน ซักแล้วก็ใส่เครื่องปั่นเนาะค่ะเนาะมันก็มันเป็นงานนั้น งาน งานเฮาบ่ได้ซักมือว่างั้นเถอะงานซักเครื่องก็บ่มีปัญหา อันที่งานที่สามอันที่สี่ถ้าว่าบ่เมื่อยเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็น่ะอันเอ็ดสวนเอ้ยค่ะ นาพรวนดินนาตัดหันตัดนี้น่ะกวดอัน เบอร์หญ้าตายเนาะค่ะเนาะ อันเบอร์ไม้เบอร์เตอออกจากอัน เนี่ยค่ะออกจากดอกอันดอกไม้เนี่ยค่ะ ก็คงน่ะอันแลอัน แรงพอดีค่ะเอ็ดแล้วเนี่ยถ้าว่าบ่ขี้คร้านเนี่ยค่ะ อย่างน้อยก็ได้หนึ่งถึงสองถึงสามก็งานก็ยังดีเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นอากาศดีอะซ้ำนี้บ่ค่ะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังม่วนๆเบิ่งลมพัดแมงมีแฮงสดชื่นขนาดค่ะสุดยอดเลยเพื่อเพื่อนๆมีแต่ความสุขโชคดีกันทุกคนเนาะค่ะเนาะเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่มากินกาแฟกับเอ้ยแต่ละมื้อก็ขอบคุณเพื่อนเนาะค่ะเนาะบางคนมันก็ทักมาว่า โอ้เว้านี่น้อยนึงค่ะบางคนมันก็ทักมาว่าเอ้ยตุ๊กตาอันคลิปเจ้ามันคือทำ ของอันของพี่ YouTube เพิ่นบอกว่าทำสำหรับเด็ก เอ้ยก็ไปเช็คเด้อค่ะเพิ่นเพิ่นบอกมาเพิ่นก็น่ารักหลายหลายคลิปที่เพิ่นบอกมาเพิ่นเอ้ยเข้าไปนำอันการตั้งค่าเนาะค่ะเนาะเอ้ยตุ๊กตาก็เข้าไปแล้วเด้อค่ะ เข้าไปก็เพราะว่าเคยทำแบบนั้นเนาะค่ะเนาะมันจักเรื่องเฮาเนาะเอ็ดสิเหลืออีกก็เข้าไปก็ไม่ไม่ไม่ วิดีโอนี้ไม่ไม่สำหรับเด็กมันบอกค่ะเอ้ยก็กดแบบมันอยู่แล้วเพราะทำมาก็เหิงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็มีเพื่อนบางคนที่เพิ่นทักมาด้วยค่ะสองสามคนแล้วเอ้ยก็ เอ๊ะใจอยู่ว่าเอ้อมันก็เป็นแบบนี้ ก็เลยเข้าไปค่ะแล้วเพิ่นตั้งค่าว่าอัน เด็ก อันอายุสิบแปดปีขึ้นไปถึงเบิ่งได้แต่เอ้ยก็ไปกดเข้าเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมากดลงคือเก่าค่ะมากดเพราะว่านึกไปนึกมาหรือว่ามันบ่ไปโชว์ทางพันก็ก็บ่แม่นว่าอันเพิ่นมาเบิ่งเอ้ยดอกค่ะแต่ว่ามันพันเตือนมาเอ้ยก็ขอบคุณพันหลายๆกับ เพิ่นก็น่ารักเด้อค่ะที่เพิ่นอุตส่าห์เตือนมาว่าอันวิดีโอของเอยนี่มันบ่โชว์ขึ้นมันบ่เด้งขึ้นถ้าเอยตั้งค่าแบบว่าสำหรับเด็กนี่ค่ะแต่เอยตุ๊กตาอันนำวิดีโอเอยนี่มันสิบอกว่าไม่วิดีโอนี้ไม่สำหรับเด็กเนาะค่ะไม่เด้อค่ะไม่สำหรับเด็กมันก็คืออันเอยว่าเอยก็เพิ่นก็บอกว่าเข้าไปตั้งใหม่เพิ่นบอกงั้นเอยก็เข้าไปเด้อค่ะเข้าไปอันปิดๆเปิดๆก็บ่ได้ยาบ่ใหญ่บ่ได้อยากเอ็ดเยอะหรอกค่ะเพราะว่าเฮาเอ้ยมันบ่มีความรู้ทางเทคนิคเนาะค่ะเนาะถ้าไปกดปุ่มผิดพันยานบ่ได้อัดคลิปอันเพื่อแฟนๆอันพ้อกันคู่มื้อเนาะค่ะเนาะคือเพื่อนๆเบิ่งมาทักทายกันมันก็เป็นแบบนี้นะคะก็เข้าไปอันก็เข้าไปอันกดว่าไม่สำหรับเด็กเพราะว่ามันก็ไม่สำเร็จดำสำหรับเด็กอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เข้าไปใหม่ว่าตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไปค่ะพันก็โชว์ขึ้นมาเพราะว่าเบสำหรับอันรีบสำหรับอายุเท่านี้เนาะค่ะเนาะก็เลยหลังหันมาก็เลยมาย้อนเอ็ดคือเก่าเพราะว่าหรือว่ามันค้างค่ะเอ้ยก็บ่เข้าใจเพราะว่าเอ้ยมีวิดีโอเอ้ยมันเยอะนะคะมันเยอะบางวิดีโอมันก็อาจสิเป็นน่อมแนมก็ได้เนาะค่ะเนาะว่ากันตรงๆเพราะว่าระบบของอันการอันอิเล็กทริกนี้บางทีมันก็เป็นแบบมันก็มีนะคะเอ้ยแฮ่งคิดผู้เดียวเนาะค่ะแต่ว่าเอ้ยก็ทำแบบธรรมชาติแต่เอ้ยตุ๊กตาก็ขอบคุณอันเพื่อนที่เพิ่นอุตส่าห์ทักแล้วก็บอกเอ้ยมาว่าวิดีโอมันบ่เสถียรเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อก็ถ้ามีแต่เด้อก็บอกกันมาค่ะเพราะว่าสำหรับเอยตุ๊กตานี่ก็คือว่าการทำคลิปก็คือการได้ enjoy แต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะกินกาแฟมื้อวันอากาศสดชื่นก็นั่งแห้งอยู่นำสวนค่ะมื้อว่าฝนตกอันมันหนาวก็อยู่นำเนือเหือนเนาะค่ะเนาะเด้อก็ว่าที่เหลือที่ท่าเหลือว่างั้นเด้อปะก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่เพิ่นอุตส่าห์เตือนมาที่เพิ่นทักมาเนาะค่ะเนาะมีแต่คำว่าขอบคุณอ่ะวันนี้ก็นี่แหละค่ะเท่านี้มันเอิ้นไปทำงานเอ้ยค่ะเพื่อนเพื่อนๆมีแต่ความสุขทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าค่ะถ้าว่าเอ้ยอัดหรือว่าเอ้ยอันได้มานั่งแฮงก็เอ้ยก็สิอัดลงถ้าบ่ลืมเด้อค่ะเด้อโชคดีกันทุกบ้านเลยค่ะสวัสดีค่ะ